คนจะสนใจและต้องการคุณก็ต่อเมื่อคุณดูหายาก ไม่ใช่ดูหาง่าย หลายคนเนี่ยเขาไม่มารับก็อยากจะเสนอตัวยัดเยียดไปถึงบ้านเขานะ บอกได้เลยครับ การทำตัวเป็นขอทานความรักมันไม่เคย work คุณจะต้องมีการพัฒนาตนเองตลอดเวลา มีหลายคู่จำนวนไม่น้อย คิดว่าการแต่งงานหรือหลังจากการแต่งงานแล้วคือไม่ต้องแต่งตัวแล้ว ไม่ต้องโฟกัสตัวเองแล้วนะครีมไม่ต้องทาหน้า ไม่ต้องแต่งฟัน ไม่ต้องแปรงนะครับ น้ำไม่ต้องอาบ เพราะคิดว่า ก็อยู่ด้วยกันแล้วไม่รู้จะแต่งตัวทำไม ไม่จริงครับ คนเราอยากได้คู่ชีวิตที่เขามีการพัฒนา up level คุณค่าอยู่ตลอดเวลา คนเราอยากได้คู่ชีวิต เอาไว้เย้ายวนใจ เพราะเนี่ย คุณต้องมีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่ง เขาเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเรา แล้วจะมีความสุข คำถามคือวันนี้คุณขายไอเดียแล้วหรือยัง ถ้าวันนี้แฟนไม่สนใจคุณไม่หึงไม่หวง ไม่ทักไม่โทรไม่ตาม มีแต่คุณต้องตามอย่างเดียวนั่นหมายความว่า คุณไม่ได้ขายไอเดียให้เขาเชื่อได้ว่า ถ้าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุข การขายไอเดียแล้วมันขายยังไงอะการเน้นความตื่นเต้นครับบนเตียงครับ เน้นการขายภาพฝันอนาคตครับ ความตื่นเต้นบนเตียงกันเลยครับ หลายคนมักจะมีพฤติกรรมที่ผิดพลาดมาก ที่ทำให้แฟนหมดรักนะครับ บางคนโชว์ความเก่ง บนเตียง แต่คุณเชื่อไหมครับ ในเคสที่แฟนมีความเบื่อ แฟนจะกลับมาสนใจเมื่อเทียบกับสองคน อีกคนหนึ่งโชว์ความเก่งบนเตียงกับอีกคนหนึ่งโชว์ความไม่ประสีประสาโชว์ความไม่ค่อยรู้เรื่อง ไอคนที่ดูเหมือนกับไม่รู้เรื่องเนี่ย มันดูมีเสน่ห์มากกว่า เพราะมันดูน่าค้นหามากกว่า แต่คนที่โชว์ว่าเก่งเนี่ยอีกฝ่ายมันจะเข้าใจว่าคุณผ่านมาเยอะ เสน่ห์คนละเรื่องครับ คุณค่าที่คนมันมองเข้ามาแล้วให้กับคุณมันคนละเรื่องนะครับ จริงๆแล้วมันมีทริคอยู่ในปลุกเซ็กนะครับเรื่องนี้กับ2ครับ การขายภาพฝันในอนาคต ภาพอนาคตที่มนุษย์เห็นตอนนี้ จะจูงใจให้เขาตัดสินใจในปัจจุบัน เพราะเนี่ยการขายภาพฝันกันเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้มันอยู่ใน EP 18 ของคอร์สสั่งรักนะ ถ้าเกิดใครซื้อสั่งรักไปแล้ว ไปทวนใน EP 18 คือการ อธิบายหรือให้เมล็ดพันธุ์ความคิดกับอีกฝ่ายว่า เอ้ย เดี๋ยวสิ้นปีนี้ถ้าเกิดว่ามีโบนัสเนี่ย เรา น่าที่จะไปเที่ยว ที่เชียงใหม่นะ หรือว่าน่าจะไปเที่ยวที่เชียงรายกันไหม เฮ้ยเนี่ยแปลนบ้านแบบนี้สวยพี่ว่าไหมถ้าเกิดว่าอีก3ปีข้างหน้า ถ้าเกิดว่าชีวิตของเราดีกว่านี้มากกว่าเดิมเนี่ยนะครับการเงินดีมากกว่าเดิม เราน่าจะสร้างแบบนี้พี่ว่าไง ชวนเขาวาดฝันในอนาคตให้ได้จำนวนเยอะๆจำนวนเยอะๆจำนวนเยอะๆแล้วอีกฝ่ายพอคาดหวังถึงอนาคตมนุษย์จะไม่อยากผิดหวัง เมื่อไม่อยากผิดหวังมันก็จะจดจ่อและยังคงอยู่กับคุณในปัจจุบัน และมันจะมีพฤติกรรมที่ดีต่อคุณมากขึ้น และนะครับครูคมจะมี 32 ประโยคที่คุณพูดแล้วจะทำให้คุณมีค่าที่ทำให้แฟนสนใจคุณมากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ได้พูด 32 ประโยคนี้ และมือที่ 3 มันพูด มือที่ 3 จะดู มีคุณค่ามากกว่า แชร์1ครั้งนะครับ แล้วพิมพ์รหัสครับ ครูคมเมตตาครับ แล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง 32 ประโยค ให้กับคุณในแชททั้งหมดครับ สิ่งหนึ่งที่ครูคมคาดหวังเหลือเกิน ครูคมต้องการลดสถิติการหย่าร้างของเมืองไทยให้ได้มากที่สุด วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ 990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง 7 ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ